คอมเมนต์ชื่นชมน้ำใจคนไทย ร่วมด้วยช่วยกันและไม่ทิ้งกันถึงแม้จะเป็นสถานการณ์คับขันก็ตามนะครับ บัญชี เฟซบุ๊ก บินลาพลัดหลงในเมืองกรุงโพสต์วิดีโอเหตุการณ์ที่รถมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งนะครับที่มีอาการเครื่องร้อนขึ้นมาจนเกิดควัน ทำให้เจ้าของรถนะครับต้องไปหาน้ำมาราดเพื่อทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเย็นลงนะครับ เนื่องจากจุดที่รถจอดอยู่นั้น อยู่กึ่งกลางระหว่างรถน้ำมันและก็รถขนฟาง ซึ่งหากรถมอเตอร์ไซค์เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาจะยิ่งทำให้เหตุการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเห็นดังนั้นนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนในบริเวณนั้นต่างก็ช่วยกันเอาน้ำในรถของตนนะครับลงมาช่วยกันดับรถมอเตอร์ไซค์ได้ในที่สุดนะครับโดยหลังจากคลิปนี้เนี่ยเผยแพร่ออกไปก็ทำให้เหตุการณ์นี้ครับกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วชาวเน็ตไทยและต่างชาติหลายคนนะครับต่างพากันคอมเมนต์ชื่นชมน้ำใจคนไทยที่ร่วมด้วยช่วยกันและไม่ทิ้งกันนะครับถึงแม้จะเป็นสถานการณ์ที่คับขันก็ตามโดยคลิปนี้ครับมียอดเข้าชมกว่า สิบหก ล้านวิวนะครับแล้วก็คนกดไลค์กว่า หนึ่งล้านหกแสนวิวและคอมเมนต์กว่า แปดพัน คอมเมนต์เลยนะครับ อย่างเช่นนะครับชาวต่างชาติท่านนี้เนี่ยได้มากล่าวว่า โอ้ยประเทศไทยและผู้คนสวยงามจริงๆ ปัญหาคือพวกเราเองนักท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อไปนี่แหละเหตุผลที่ประเทศไทยคือประเทศที่ดีที่สุดในโลกคอมเมนต์ต่อไป ฉันภูมิใจที่ได้เรียกที่นี่ว่าเป็นบ้าน คอมเมนต์ต่อไปงดงามฉันรักประเทศนี้คอมเมนต์ต่อไปทุกคนมีขวดน้ำติดรถไว้ คอมเมนต์ต่อไปความงดงามของประเทศไทยคือผู้คนนี่แหละและท่านนี้นะครับก็มาแสดงความต้องการนะครับฉันอยากกลับไปประเทศไทยอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อไปข้างหน้ารถแก๊สข้างหลังรถฟางถ้ามันความใจดีและความเป็นมิตรของคนไทยหาที่ไหนไม่เจอ คอมเมนต์ต่อไปมีแต่นางฟ้า คอมเมนต์ต่อไปโดยทั่วไปแล้วคนไทยใจดีมากผู้คนสวยประเทศสวยไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ และคนนี้ครับมากล่าวว่าเรื่องนี้ทำให้หัวใจฉันอบอุ่นสุดๆฉันไม่เชื่อว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุผลเสมอ และท่านต่อมานะครับมากล่าวถึงเอเชียนะครับเอเชียเป็นเอเชียเสมอผู้คนในเอเชียสามารถสอนพวกเราในตะวันตกได้หลายอย่าง เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันความรักความเคารพและการเอาใจใส่ต่อกัน และท่านนี้ครับมาแชร์ประสบการณ์นะครับหลายปีก่อนฉันติดอยู่ในรถติดที่กรุงเทพเห็นทรายจากรถบรรทุก หกรถลงไปบนรถด้านหลังทุกคนลงมาช่วยกันปัดทรายออกฉันทึ่งมากและนั่นเป็นครั้งแรกที่มาเมืองไทยและท่านต่อมานะครับแสดงความเห็นว่าถ้าเป็นฟิลิปปินส์นะบอกเลยว่ามีใน reel แล้วแน่ๆก็เขาหมายถึงว่าต่างคนเนี่ยต่างถ่ายคลิปนะครับ ไม่ได้มีการช่วยกันนะครับอะไรทำนองนี้นะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่า ทุกคนมีขวดน้ำติดรถในประเทศไทย มีน้ำก็ช่วยกันครับ ข้างหน้านั่นมันรถน้ำมัน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าคนไทยมักมีน้ำติดรถ เพราะว่าเวลาเติมน้ำมันมักได้น้ำฟรี น้ำมันมันกินไม่ได้หรอกนะ แต่ได้ขวดน้ำมา และแน่นอนว่าคนไทยก็มีน้ำใจพร้อมช่วยเหลือ คอมเมนต์ต่อไป ฉันรักประเทศไทย รักผู้คนและวัฒนธรรมไทยมาก ขอบคุณที่เป็นแบบนี้ หรือว่าคนนี้ครับมากล่าวว่าต่างชาติสงสัยกันใหญ่ ทุกคนมีน้ำติดรถ คอมเมนต์ต่อไป แล้วจู่ๆน้ำตาฉันก็เอ่อขึ้นมา คอมเมนต์ต่อไป การกระทำเล็กๆ หนึ่งครั้งสามารถสร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ได้ คอมเมนต์ต่อไป นี่แหละเหตุผลที่ประเทศไทยคือประเทศในฝันของฉัน วัฒนธรรมผู้คนและบรรยากาศที่ไม่เป็นพิษ คอมเมนต์ต่อไป ไม่มีใครพกถังดับเพลิงในรถหรอ คนนี้ก็มาตั้งข้อสงสัยนะครับ และท่านต่อมานะครับ แสดงความเห็นว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่อบอุ่นหัวใจ ฉันอยากไปจัง ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อไป คนไทยทุกคนถ้าไม่นับเรื่องการเมืองออกไปนะ คือสามัคคีพร้อมช่วยเหลือกันเสมอเลย คอมเมนต์ต่อไป คนไทยมักจะเข้ามาช่วยเสมอ เป็นมิตร ใส่ใจ และต้อนรับดีมาก ประเทศไทยและผู้คนคือบทกวีแห่งความกลมกลืนที่สร้างความสุขได้เอง เขาจึงเรียกว่า Land of Smiles คอมเมนต์ต่อไป ทุกคนมีน้ำแต่ไม่มีถังดับเพลิง คอมเมนต์ต่อไป ปกติแล้วเริ่มจากคนคนเดียวและไฟแห่งความเมตตาก็จะลุกลาม และท่านนี้ครับมากล่าวว่าประเทศไทยก็มีด้านดีและก็ไม่ดี แต่เชื่อเถอะหนึ่งในสิ่งดีๆคือความใจดีของคนไทย คอมเมนต์ต่อไป ทุกคนรู้ดีว่าถ้าไม่ช่วยแล้วมอเตอร์ไซค์ระเบิดขึ้นมา รถที่ติดอยู่ก็โดนหมดเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อไป นี่แหละเหตุผลที่ฉันรักประเทศไทย ไม่ดีอย่างเดียวคือรัฐบาล และคนนี้ครับมากล่าวว่าถ้ามีคนเปิดเนี่ยก็ต้องมีคนตาม นี่แหละบ้านเรา คอมเมนต์ต่อไป ฉันน้ำตาซึมเลย มันอบอุ่นหัวใจที่เห็นผู้คนห่วงใยกัน แม้ว่าจะไม่รู้ว่าเป็นใครก็ตาม หรือว่าคนนี้ครับมากล่าวว่าที่เห็นไม่ใช่น้ำเปล่า แต่เป็นน้ำใจคนไทย หรือว่าคนนี้นะครับมากล่าวว่าเขามักจะถามฉันว่าทำไมถึงรักประเทศไทย คำตอบก็คือคนไทยนั่นเอง คอมเมนต์ต่อไป คนไทยสร้างประเทศสร้างสังคมที่ดี และท่านต่อมานะครับมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าแฟนกับฉันประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ตอนเที่ยงคืนเมื่อสี่เดือนก่อน คนไทยรีบมาช่วยทันที เขาช่วยเคลียร์ถนน ใช้ไฟจากมือถือโบกรถ และโทรเรียกรถพยาบาลให้ พอทีมกู้ภัยมาถึง ฉันอยากขอบคุณ แต่เขาหายไปแล้ว หลังจากมั่นใจว่าเราปลอดภัย คอมเมนต์ต่อไป นี่แหละเหตุผลที่ฉันอยากอยู่ในประเทศไทยตลอดไป ฉันรักที่นี่เหมือนคนดูไบเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อไป ในบางประเทศก็ทำได้แค่ตะโกนช่วยด้วย คอมเมนต์ต่อไป นี่แหละเหตุผลที่ฉันรักคนไทยและประเทศไทย ถึงแม้ฉันจะเป็นคนฟิลิปปินส์ หรือว่าท่านนี้ครับมากล่าวว่าต้องยอมรับว่าประเทศไทยและเวียดนาม พร้อมจะก้าวเป็นประเทศที่พัฒนามากกว่าหลายประเทศรอบๆเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อไป ประเทศไทยเป็นประเทศดี วัฒนธรรมดี มารยาทดี และผู้คนก็ยังมีน้ำใจ ถ้าไม่ไปหาเรื่องกับเขาทุกอย่างก็ดี ยกเว้นรัฐบาลกับระบบยุติธรรมที่แย่มาก และท่านนี้ครับมากล่าวว่านี่แหละเหตุผลที่ฉันรักคนไทย รักพวกเขามากที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อไป ไม่มีใครมีถังดับเพลิงเลยหรอ พระเจ้า แต่ก็ดีที่ทุกคนมีน้ำ คอมเมนต์ต่อไป ถ้าเป็นที่โกดิวัว พวกเขาคงถ่ายวิดีโอก่อน คอมเมนต์ต่อไป ถ้าเป็นบราซิลก็คงมุงกันเยอะๆ พอๆกัน แต่ทุกคนเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนะ คอมเมนต์ต่อไป ทุกครั้งที่ฉันล้มจากสกูตเตอร์ ก็มีแต่คนไทยมาช่วยเสมอ ถามฉันว่าโอเคไหม ฉันรักประเทศนี้และผู้คนมากๆ เคารพและรักกันสุดๆ คอมเมนต์ต่อไป คนที่บอกว่าอินโดไม่ช่วยกันเหมือนไทย พวกนั้นทำไมพูดแบบนั้น ทั้งที่จริงอินโดก็เป็นแบบนี้ เพียงแต่คุณเห็นแต่ในโซเชียล ลองเปลี่ยนตัวเองก่อน ถ้าอยากเห็นแบบนี้ แต่จริงๆอินโดก็มีแบบนี้แล้ว ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ที่ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวดังกล่าว ท่านผู้ชมนะครับ มีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ